สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีอำนาจหน้าที่ในการบูรณาการการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมและประสานงานเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา การดำเนินการด้านวิชาการ การติดตามและการประเมินผล การปฏิบัติกิจการตามนโยบายต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการ บริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการ ผู้เรียนมีคุณภาพ มีความสุข รู้เท่าทันโลกยุคใหม่ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดย นายนิกร ศรีสุพัฒน์ ศึกษาธิการจังหวัด และนางกัสมาแสนอ่อน รองศึกษาธิการจังหวัด โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น 8 กลุ่มงาน 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มนโยบายและแผน 4. กลุ่มพัฒนาการศึกษา 5. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล 6. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน 7. กลุ่มลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจการนักเรียน 8. หน่วยตรวจสอบภายใน จังหวัดสระบุรี มีหน่วยงานที่จัดการศึกษาในจังหวัดภายใต้สังกัดต่างๆ ดังนี้ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ 1. สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 มีสถานศึกษาจำนวน 116 แห่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 มีสถานศึกษาจำนวน 135 แห่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีมีจำนวน 21 แห่ง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีจำนวน 1 แห่ง 2. สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาประกอบด้วย 1. สถานศึกษาภาครัฐจำนวน 7 แห่ง สถานศึกษาภาคเอกชนจำนวน 2 แห่ง 3. สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีสถานศึกษาจำนวน 13 แห่ง ประจำอยู่อำเภอละ 1 แห่งทุกอำเภอ 4. สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ประกอบด้วย สถานศึกษาในระบบจำนวน 31 แห่ง สถานศึกษานอกระบบจำนวน 24 แห่ง สังกัดส่วนราชการอื่น 1. สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มีสถานศึกษาจำนวน 1 แห่ง 2. สังกัดกระทรวงมหาดไทย มีสถานศึกษาจำนวน 186 แห่ง ได้แก่ สถานศึกษาสังกัดอบจ.จำนวน 1 แห่ง สถานศึกษาสังกัดเทศบาลและอบต.จำนวน 29 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 156 แห่ง 3. สังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีสถานศึกษาจำนวน 2 แห่ง 4. สังกัดกระทรวงกลาโหมจำนวน 1 แห่ง รวมสถานศึกษาที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้บูรณาการขับเคลื่อนจำนวนทั้งสิ้น 516 แห่ง สัดส่วนนักเรียนที่เรียนต่อสายอาชีพและสายสามัญของจังหวัดสระบุรี ปีการศึกษา 2567 มีสัดส่วนเท่ากับ 62 ต่อ 38 การดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ในการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้ส่วนราชการต้องจัดทำข้อตกลง หรือคำรับรองการปฏิบัติราชการ เพื่อให้มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานในแต่ละปี จากการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรอง การปฏิบัติราชการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับคุณภาพ แผนการศึกษาจังหวัดสระบุรี พ.ศ. 2568 ถึง 2570 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี เป็นจังหวัดนำร่องในการจัดทำแผนการศึกษาจังหวัดที่สอดคล้องกับบริบท ความต้องการจำเป็น และอัตลักษณ์ของพื้นที่ ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม โดยมีวิสัยทัศน์คือ พลเมืองสระบุรี เก่ง ดี มีสุข รัก ภูมิใจท้องถิ่น บนพื้นฐานความพอเพียง ในการขับเคลื่อนได้กำหนดพันธกิจ เป้าหมาย ได้แนวทางการพัฒนา โครงการสำคัญ และได้กำหนดค่านิยมหลัก SRI S. Scanning for Need การวิเคราะห์ความต้องการจำเป็น R. Relevancy เรียนรู้ ทันโลก ทันเหตุการณ์ I. Integration การปฏิบัติงานเชิงบูรณาการ ลดความซ้ำซ้อน จากการร่วมขับเคลื่อนการจัดการศึกษาทุกภาคส่วน ตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดสระบุรี จำนวน 140 โครงการ จำแนกผลการขับเคลื่อนตามรายยุทธศาสตร์ดังนี้ จากการดำเนินงาน 140 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ 138 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 98.57 ใช้งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 48,075,186 บาท โครงการการตรวจติดตามการบริหารจัดการโรงเรียนเอกชนจังหวัดสระบุรี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนด้านวิชาการ และตรวจติดตามโรงเรียนเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบ ผลจากการตรวจติดตามโรงเรียนเอกชนในระบบ มีการปฏิบัติงานเกี่ยวกับเงินอุดหนุนทุกประเภท อีกทั้งงานทะเบียนของโรงเรียน ดำเนินการได้ถูกต้องตามนโยบาย กฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง การใช้จ่ายเงินอุดหนุนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนในโรงเรียนเอกชนทุกโรงเรียน ในส่วนของโรงเรียนเอกชนนอกระบบ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้พิจารณาการอนุญาตจัดตั้ง การพัฒนาหลักสูตร และการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดกิจการโรงเรียน จากการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาเอกชน และประเมินความพึงพอใจการได้รับบริการของสถานศึกษาเอกชน ต่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้รับผลการประเมินระดับมากที่สุด ส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษานักเรียนทุนพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส จังหวัดสระบุรี รุ่นที่ 16 ประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มพัฒนาการศึกษาได้ดำเนินการคัดเลือกนักเรียนทุนพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส จังหวัดสระบุรี ตั้งแต่รุ่นที่ 9 ถึงรุ่น 16 รวมจำนวน 16 คน ซึ่งเป็นนักเรียนทุนประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 2 คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี พร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนผู้ได้รับทุนพระราชทาน เป็นการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจกับผู้ปกครอง ให้กำลังใจนักเรียน และให้คำแนะนำในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จากระบบการติดตามนักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมด ทำให้มีนักเรียนทุนพระราชทาน สามารถเรียนจนจบปริญญาตรีตามหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขของโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการค้ามนุษย์ในรูปแบบการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ หรือการค้าประเวณี และนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี จึงร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรี จัดโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ ต้านภัยค้ามนุษย์ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาในอำเภอที่มีความเสี่ยงจำนวน 100 คน ทำให้นักเรียนได้รับรู้ปัญหาและมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันการค้ามนุษย์ การส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน นักศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยผ่านกระบวนการลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน ภายใต้ 15 โครงการ 19 กิจกรรมดังนี้ โครงการสร้างเสริมพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการส่งเสริมระเบียบวินัยลูกเสือ เนตรนารี โครงการอบรมเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด หลักสูตรครูผู้สอนยุวกาชาด เป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนทั้งระบบ ทำให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับแนวการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนและนักศึกษา มีเจตคติที่ดี ถูกต้องต่อบ้านเมือง และสถาบันหลักของชาติ มีวิถีของพลเมืองดี รัก สืบสาน รักษา และต่อยอด ในการรักษาทรัพยากรท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น ค่านิยมและวัฒนธรรมของชุมชน เผยแพร่สู่สากล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้ใช้กลไกของคณะกรรมการการศึกษาจังหวัด จัดทำแผนการศึกษาปฐมวัย พ.ศ. 2566 ถึง 2570 พร้อมทั้งคัดเลือกรูปแบบแนวทางการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัยที่เป็นเลิศ พร้อมทั้งกิจกรรมถอดบทเรียน ซึ่งแนวทางที่ได้เป็นตัวอย่างให้กับผู้บริหาร ครู สถานศึกษานำไปจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กปฐมวัยในจังหวัดสระบุรีทุกสังกัด เพื่อพัฒนาร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้สมวัย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการนิเทศ ติดตามการบริหารจัดการศึกษา การส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาทุกสังกัด ส่งผลงานนวัตกรรมด้านการศึกษา Best Practice โดยมีการประกวด 3 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารการจัดการศึกษา 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ และ 3. ด้านการนิเทศการศึกษา ในระดับจังหวัด ซึ่งมีผลงานประกวดในแต่ละด้านดังนี้ นวัตกรรม Best Practice ด้านบริหาร จำนวน 13 ผลงาน นวัตกรรม Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ จำนวน 82 ผลงาน นวัตกรรม Best Practice ด้านนิเทศการศึกษา จำนวน 2 ผลงาน พร้อมทั้งได้จัดทำศูนย์นวัตกรรมทางการศึกษาจังหวัดสระบุรี เผยแพร่บนเว็บไซต์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี เชื่อว่าบุคลากรที่มีคุณภาพ คือหัวใจของความสำเร็จ จึงได้พัฒนาบุคลากร โดยจัดการอบรมที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานที่มีบริบทใกล้เคียงกัน ทำให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถ และศักยภาพที่สามารถขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา บูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนได้สำเร็จ เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทีมงาน ตามค่านิยมองค์กรสเปค กลุ่มอำนวยการ ได้ดำเนินการตาม 7 นโยบายและจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ ด้านที่ 6 การพัฒนาระบบราชการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และปลุกจิตสำนึกการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล โดยผู้บริหาร บุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ได้ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน มีการเข้าร่วมงานรัฐพิธี งานพิธี และกิจกรรมต่างๆ เพื่อสืบสาน ต่อยอด รักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีของท้องถิ่นและของไทยต่อไป